สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องปัญหาว่าโหมดที่จำกัดได้ซ่อนความคิดเห็นของวิดีโอนี้วิธีแก้ยังไงมาดูกันเลยค่ะ ดูคลิปใน YouTube หลายๆคลิปเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ ไม่ให้เสียเวลาเรามาตั้งค่ากันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกเราไปตรงที่มุมบนข้างขวานะคะเป็นที่ลูกศรที่เป็นวงกลมนะคะแล้วก็ไปที่ตั้งค่าเสร็จก็คือไปกดที่ทั่วไปเสร็จก็คือเป็นโหมดที่จำกัด ที่เขาเขียนว่าโหมดที่จะช่วยซ่อนวิดีโอที่อาจจะเหมาะสำหรับ ใหญ่ทั้งนี้ไม่มีตัวกรองใดที่กรองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดปุ่มปิดไว้มาดูกันหลังจากการตั้งค่าค่ะ หลังจากการตั้งค่าแล้วสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากการตั้งค่าแล้วใช้งานได้แล้ววิธีการตั้งค่าคือแบบว่าง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ